วันนี้จะมาร้อยมาไหลแล้วครับ เปลี่ยนสูตรไปทั่ว กี่แผ่นนะ2 แผ่นนะ
ขอบ
อันล่างใช่ไหม เอ้ย ปล่อยปลาทำไม
นั่นน่ะสิ
ต้องม้วนเหรอ
ม้วนม้วน
จ้า เหล็กซื้อได้ที่ไหนอะเหล็ก
Shopee
กี่บาทเนี่ย5 บาท
5 บาท เหล็กปลดปลานี่นะ ใช้ได้เหมือนกันครับ
อันนี้จากจีนเลยนะเว้ย ม้วนใช่ไหมม้วน อันนี้คือตัดอะไรแผ่นหนึ่งสี่ส่วน
สี่ส่วน
ไหนตรงปลายมันเป็นนั่นไง ดูปลายดิ อย่าสั่นดิมึง
เหนื่อยปลาเมื่อกี้ดิ
หิวเหล้าเลยไง โอ้โห พอแล้วมั้ง ยอด เตะได้ต่อ ให้ของเชื่อเลยอ๋อ
เชียร์หน่อย
เขย่าด้วยครับ เขย่าไข่เจียว ของแท้ ของแท้ของแท้ครับ ของแท้ครับวันนี้ มันเอายาวครับวันนี้ แล้วตัวเล็กเล็กซะมั้ง เล็กปะ เล็กปะพี่ เล็กปะพี่ ใจเย็นใจเย็น เย็นใจเย็น ทุกคนเยอะครับอะไรเงี้ยโคตรหล่ออ่ะ มันเพิ่งตีเองไม่ใช่เหรอ กูว่าแล้วไง บอกให้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ขาดที่ไหนแล้วเบ็ดก็อยู่ ครับขาดเดียวครับ
เฮ้ย อีกหนึ่ง